ผมอยากเห็นตัวใหญ่ๆไหม
Otaku Koi Club ร่วมกับ
ไม่มีใหญ่กว่านี้
โคยโทนิคารุ
พ่อพาไปดูไหม บ้านเพื่อนพ่อเนี่ยอยู่แถวนี้เลย
บ่อปลาขนาด 20 ตันดูลงตัวกับพื้นที่บริเวณหน้าบ้าน ส่วนด้านข้างมีอีกบ่อขนาด 10 ตัน สวยงามเมื่อได้เห็น อุปกรณ์ที่นี่ก็ดูจัดเต็มไม่เว้นแม้กระทั่งโรงจอดรถ ด้านหลังกางบ่อยางสำหรับดูแล exotic แท้ๆ แม้กระทั่งบ่อซูคาต้า ความสุขลายล้อมทั่วมุมบ้านสำหรับนักเลี้ยงท่านนี้
เมื่อกี้เราคุยเรื่องงานประกวดกันไปบ้างแล้วด้วยนะครับตอนนี้ต่ออีกนิดนึงเนื่องจากครูมดเองก็ประกวดทั้งปลาบ่อและก็ปลาเล็กนะครับ
ครับ
พอจะมีคำแนะนำหรือเล่าถึงประสบการณ์ในการเตรียมปลาเล็กเพื่องานประกวดบ้างไหมครับ
ปลาเล็กมันทำง่ายครับ
อืม
ปลาเล็กเป็นปลาที่ทำขาวได้ง่ายมากเลยครับเพราะว่า
อืม
การองค์ประกอบสำคัญในการที่ปลาจะขาวได้นะครับผิวเขาจะเปล่งขึ้นมาได้อะมันคือการล้นน้ำทีนี้เนี่ย
อื ม
ทีเนี้ย
โอเคโอเค
ปลาบ่อใหญ่มันปวดหัว <chuckles> มันล้นน้ำไม่ได้อะครับ
แล้วทำยังไง
นะครับ
บ่อยาง
ปลา บ่อยางก็มีส่วนได้ส่วนเสียบ่อยางเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องแบบต้องเสี่ยงอะต้องกล้าที่จะเสี่ยงอะการที่เอาปลาตัวใหญ่ๆพวกเนี้ยครับไปอยู่ในบ่อยางแล้วก็มันอยู่ในที่กว้างมาก่อนแล้วไปอยู่ในที่แคบอะมันคือความเสี่ยงที่เราต้อง
อืม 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 ใช่ เครียด หรือมัน
เลือกว่าเราต้องรับให้ได้นะถ้าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้น
โอเค อืม
ก็เคยมีครับพอปลาใหญ่พอไปอยู่ในบ่อยางล้นน้ำได้ไหมล้นง่ายแต่ว่าสะบัดจนเกล็ดหลุด
เนื่องจากเขาเครียดด้วย
เนื่องจากเขาเครียดเนื่องจากเขาอยู่ในที่แคบ
อืมไม่สบายตัว
ไม่สบายตัว
อืมอืมอืม
นะครับแต่บ่อเล็กปลาเล็กโอ้โหชิลเลยครับอย่างบ่อข้างหน้าบ่อละตันสองบ่อก็2
อืม อืมเดี๋ยวเราไปดู
ตันเนี่ยครับ
อืม
เวลาล้นน้ำก็แค่ดึงจุกน้ำทิ้งน้ำทิ้งไป20%
อืม
เติมน้ำใหม่ทุกวัน
อืม
โอ้โหมันทุกอย่างมันจัดการง่ายมันจัดการง่ายมากเราให้แค่อาหารเร่งขาวล้นน้ำ
อืม อืม
ส่วนเสริมอื่นๆอ่ะมันเป็นส่วนเสริมที่เราทำเพื่อช่วยปลาแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีงานวิจัยรองรับหรือการทดลองรองรับว่ามันได้ผลจริงไหมเช่นการใส่สารพิเศษไปเช่นไอ้พวกแร่ธาตุพวกสารอื่นๆที่เราใส่ไปเนี่ย
อืม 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 อืม
บางทีมันก็ได้คุณค่าทางจิตใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ แล้ว เร่งสีให้ไหมช่วงที่ condition เพื่อเตรียม หรือว่าจริงๆแล้วก็คือทำเรื่องน้ำเนี่ยแหละเป็นหลักเพื่อทำผิวเป็นหลัก
เร่งสีจะไม่ค่อยได้ให้ครับส่วนใหญ่ปลาเล็กเนี่ยจะใช้เทคนิคปลาดองครับ
พื้นที่จำกัด
พื้นที่จำกัดเป็นเวลานาน
ไม่ลึก คือคุมการโตเลยอะพูดง่ายๆ
ถ้าทุกคนเห็นนะทุกคนจะตกใจถ้าถามอายุเนี่ย
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
ทุกคนจะตกใจเลยว่าอีตัวเนี้ยกับอีตัวใหญ่อะ
สัน ไซยอนไซแล้วแน่เลย
ใช่อายุเท่ากัน
โอเค
ใช้การดองครับเพราะว่าปลาเล็กเนี่ยเราแข่งด้วยความที่มันเป็นโทไซหรือว่าปลา1 ปีอะเราแข่งยาก
ยากใช่ครับ
เพราะว่าสีแดงเนี่ยต้อง โดดมาเลย
อืมก็ต้องมีอายุไง
มันต้องสองขึ้นไป
ใช่
มันต้องสองขึ้นไป
ใช่
ก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องของอาหารเร่งสีแต่ใช้การดองเอา
แสดงว่าถ้าผมสรุปก็คือพื้นที่จำกัดไม่เขาโตเร็วเนาะ
ครับ
แล้วก็ให้อายุของปลา แล้วสีมันมาพร้อมเนี่ยมันก็จะเริ่มสดขึ้น
ใช่
แล้วเราทำในเรื่องของผิว
ใช่ครับ
ให้เขา shining ขึ้นมา
ใช่ครับ
ให้ผิวขึ้นมาโดด ถ้าเป็นโคกุก็คือให้มันขาวตัดแดงเลย
ใช่ครับ
อ๋อ โอเคผมเริ่มเก็ตแล้วว่าทำไมปลาหูมดที่ผมเห็นตอนเวลาพี่โอไปนะ ผิวดีมาก
แล้วทุกคนจะคงเบื่อนะครับเพราะว่าปลาตัวนี้ปีที่แล้วก็แข่งปีก่อนหน้าก็แข่งปีนี้
คือ ไม่ มันมีประวัติในแก๊งผมนะผมมีอยู่คนหนึ่ง
ครับ
ไม่เคยเลี้ยงเลยซื้อโจ้เนี่ยแหละ
ครับ
ซื้อแล้วปรากฏญี่ปุ่นได้ออเจแปน
อืม
รางวัลรู้สึกจะเป็นติดโบอ่ะได้ติดโบอ่ะ
เออ เออ
ไม่รู้ว่าซูบากิหรือโบตัน พอกลับมาเมืองไทยตัวเองไม่เคยเลี้ยงเลยนะ แล้วก็อยู่ Koi ชิมา5 ปีกวาดไป 17 รางวัล
อืม โอ้
ผมว่าบ้าข้างบ้านเป็นนักเลี้ยงที่ไม่ได้เลี้ยงปลามือไม่เคยเปียกน้ำเลยแต่ได้รางวัลเพียบเลยผมว่ามันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละเป็นอย่างเงี้ยแหละผมว่าถ้ามันเกิดมาเพื่อประกวดอ่ะ
เออ เออนี่ 5 ปีเลยเหรอ อันนี้แรงกว่าผมนะเนี่ยอันนี้โหดกว่านะเอาผม3 ปีก็
โอ้ใช้คุ้มมากเลย
โอ้ ผมก็เกรงใจแล้วนะ3 ปี
แต่ก็อันนี้ก็เป็นทริคนะเรื่องของการล้นน้ำอันนี้ผมเคยได้ยินจากอาจารย์ชัยแหละอาจารย์ชัยเคยพูดครับเรื่องว่า
ครับ
ให้คุณเทียบระหว่างการล้นน้ำเนาะ คุณล้นน้ำเดือนหนึ่งคุณจ่ายค่าน้ำอ่ะกับการคุณให้ปลากิน wheat germ อ่ะบางทีล้นน้ำถูกกว่า
อ่าก็จริงครับ
ค่าน้ำถูกกว่า แล้วได้ผิวด้วยเอาเดือนหนึ่งเลยนะล้นทุกวัน มันผิวมันกลับมาได้แต่คราวนี้มันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ครับ
มันจะเป็นชิโรจิหรือว่าขาวผ่องเป็นหิมะอะไรเงี้ยอันเนี้ย
อืม
มันขึ้นอยู่กับ ชาติกำเนิดมาแล้วล่ะ
อ่าตัวปลาเนาะ
เพราะว่าปลามันเกิดมาผิวมันดีมันคือดีจริง
อืม
กินเร่งสียังไงมันไม่เหลืองมันก็ขาว
ครับใช่ใช่ใช่มีครับมี
เอ ออันเนี้ยมันจะเป็นแต่ไอเทคนิคในการทำผิวก็อันนี้ใช้ได้ครับ
ครับ
ใช้ได้ใช้ได้ ส่วนปลาใหญ่ก็ หลักการเดียวกัน
หลักการเดียวกันส่วนใหญ่จะให้พวกหนอนไหม หนอนไหมเนี่ยเขาจะมีข้อดีคือเขาทำให้ล่ำได้เร็วแต่ข้อเสียคือปลาจะอืดท้องเขาจะอืดครับ
<laughs>
เราก็จะให้แค่ตอนจำเป็น
โอเค
นะครับ
อันนี้ก็จะมีหนอนไหมด้วย แต่ดูโดยรวม ถือว่าล่ำมากครับ ผมว่า เอาเรียกว่าไม่ล่ำมากดีกว่าเอาเรียกว่ามันอยู่ใน อย่างที่บอกคือ conformation ของเขา
ครับ
รู้สึกว่ามันล่ำอะแต่ว่ามันไม่ได้อ้วนย้วยหรืออะไรมันอยู่ในฟอร์มที่มันกำลังสวยกำลังดูแล้วเพลิน
ปิดออฟต่อเล่น
อ่าเปิดไปก็ได้ครับคุณมดไม่เป็นไร
เอาเปิดได้นะ
ได้
อยากให้เห็นเนี่ย มันปิดง่าย มันสามารถที่จะคอนปลาได้ดั่งใจเลย เพราะว่า
แล้วก็ดึง
เราสามารถ ชักน้ำเมื่อไหร่ก็ได้ ว่างๆแล้วก็
มาดึงออก
เราก็ ว่างๆเราก็ดึงออกได้เลย แล้วน้องปลาเขาก็จะได้น้ำใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับดึงออกไป แล้วก็
แล้วก็เติม
ว่างๆแล้วก็ฉีดล้างไอ้
โอเค
ตรงกองหยาบได้
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าจะว่าไปเขาก็กินไม่เยอะอยู่แล้วเพราะเราดองไว้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่ใช่ การทำแบบนี้จะค่อนข้างเร่งขาวได้เร็วอะครับติด speed เลยอะครับ
อืม เทคนิคการทำขาวอะครับล้นน้ำบ่อยๆผิวปลาก็จะ
ครับ
shining อย่างที่เห็นนี่เลยครับ
ขาวขาวจริงนะตัวนี้ ขาวแบบไม่มีลายอะ
ครับ
ขาวน้ำนม
ขาวเกิน
ขาวเกินขาวเกินไปเลย หายไปเลย
วิตอนมีลายลายเทพอยู่นะอาจารย์
อ๋อจำได้เหรอ
จำได้ฮะเพราะ
โอ้
ต้องส่งมาให้ดูหน่อย
อันนี้แชมเปี้ยน ตัวล่าสุดเลย ผิวดีมาก
ผิวดี ตรงหัวชอบมากยูกลมเป็นแบบโค้งมาเลยนะ
เชฟหัวสวยมากเลย
เชฟหัวสวยมาก ไอโชว่านี่เขาเป็นปลาครูที่อยากซื้อมาแล้วดำเขาดีขึ้นเรื่อยๆ
หัว กว่า อืม
แต่ ตัวนี้ได้มิยาบิ
pattern ใช่ไหม pattern มันดู pattern ประกวด
ตัวนั้นก็สวยมีต้นสนใจได้มาชัวร์แชมเปี้ยน
บัตรลายมันช่วยมาก
อ๋อตัวนี้ไงมันก็เป็นตัวผู้เหมือนกันนี่ อันนี้เป็นปลาที่ไม่เหมือนตัวผู้ที่สุดแล้วเนาะ
ๆผมชอบหุ่นอย่างนี้นะผมชอบเลี้ยงตัวผู้ให้หุ่นตัวเมียครับ มันเลี้ยงสบายใจดี
อืม ไม่จุกไข่แน่นอนเนาะ
ใช่แล้วก็สีเขาสดด้วย จริงๆส่วนใหญ่อะรางวัล โดยเฉพาะญี่ปุ่นอะตัวที่มันเป็นหัวมารูเต็งมันจะได้เปรียบ ลองไปสังเกตดูปลาที่ไม่ได้รางวัลใหญ่ๆหัวมันจะเป็น
หัวมารูเตง
มารูเต็ง
มีจุดเด่นใช่ไหม
มันเป็นตัวเรียกคะแนน
ครับผม ก็คุยกันมาระยะหนึ่งเลยนะครับเชื่อว่าเพื่อนนักเลี้ยงน่าจะได้ ข้อมูลความรู้สิ่งที่เราได้แลกเปลี่ยนกันเนาะ ให้เพื่อนๆได้เก็บไป เป็นคลังข้อมูลนะครับแล้วลองไปปรับใช้ดูนะครับ ก็ คุณมดมีอะไรที่จะฝากถึงเพื่อนนักเลี้ยงบ้างครับ
อยากให้วงการปลาคาร์ฟเนี่ยครับ
อืม
มันเป็นวงการที่มีความสุขนะครับ
อืม
ใครๆที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็ จะรักแล้วก็จะผูกพัน
อืม
ตัวผมอยากให้วงการปลาคาร์ฟเนี่ยมันสามารถที่จะไปต่อของมันได้อย่างมีความสุขแบบนี้นะครับอยากให้ทุกๆคนที่อยู่ในวงการปลาคาร์ฟก็
อืม อืม
ยังคงที่จะพูดคุยกันอย่างเงี้ยต่อไปได้แต่ว่าวันนี้อยากจะ
อืม
เน้นๆสำหรับนักเลี้ยงปลาคาร์ฟหน้าใหม่
อืม
แล้วก็คนที่กำลังจะอยากที่จะเข้ามาในวงการปลาคาร์ฟว่า วงการปลาคาร์ฟหรือการเลี้ยงปลาคาร์ฟอ่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากหรือเรื่องที่ไกลตัวเกินตัวกว่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้
อืม อืม
แน่นอนนะครับ ทุกๆคนครับมันอาจจะมีความยุ่งยากบ้าง แต่ว่าสิ่งที่เราได้รับกลับมามันคือถ้าย้อนกลับไปที่ episode แรกเลยเนี่ย
อืม
ยังจำได้ไหมครับว่าผมอยากแค่อยากมีน้ำที่มัน
อืม
มีปลาที่เวลาเราดูแล้วมีความสุข
อ่า
ที่วัดที่ญี่ปุ่นนะครับ
อ่าฮะ
สิ่งที่มันได้รับกลับมามันคุ้มค่ากว่ามากๆครับเพราะมันคือความสุข
อืม ความสุข
ความสงบ
ใช่
ความสบายใจ
อ่า
ที่มันไม่สามารถที่จะหาได้จากที่ไหน
อืมอืม
และสิ่งสำคัญสำหรับคนที่เป็นนักเลี้ยงเนี่ยก็คือ สำหรับผมที่เป็นนักเลี้ยงกลางเก่ากลางใหม่นะครับวงการปลาคาร์ฟน่ารักมากครับ
อืม อืม
มีเพื่อนๆพี่น้องของนักเลี้ยงปลาคาร์ฟที่น่ารักและเป็นกันเองมาก
อืม
ผมเนี่ยเป็นคนที่จริงๆแล้วเป็นคนเข้ากับคนยากนะ
อืม
แต่พอวงการปลาคาร์ฟเนี่ยเวลาเราไปงานหรือเราไปที่ไหนก็ตามเนี่ยเรารู้สึกว่าเราสบายใจ
อืม อ่า
เพื่อนๆนักเลี้ยงปลาคาร์ฟน่ารักมากแล้วก็มีมิตรจิตมิตรใจที่ดีมากๆผมอยากให้นักเลี้ยงทุกๆคนโดยเฉพาะนักเลี้ยงหน้าใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มเลี้ยงเนี่ยหันมาสนใจการเลี้ยงปลาคาร์ฟเยอะๆเพราะว่า
อืม อืม อืม
เนี่ยผมเลี้ยงมานานพอสมควรแล้วเนี่ยมันมีแต่ความสุข
อ่า
ทั้งนั้นเลยครับ
ความสุขรายล้อมครับ
ความสุขรายล้อมครับ
รายล้อมความสุขรายล้อมครับเพราะว่า
ครับ
หลายคนที่อันนี้แชร์นะครับหลายคนก็ผมเชื่อว่าหลายคนก็ทำธุรกิจเนาะแล้วเขาจะพูดหลายครั้งเลยครับเวลาเขาเครียดกับธุรกิจหรืออะไรเงี้ยบางทีกลับมาถึงบ้านเขาวิบมาดูปลา คือ เขาทิ้งทุกอย่างไปหมดเลยแล้วเขาก็มองที่ปลาเฮ้ยวันนี้มันไอ้นี่มันผอมไอ้นี่มันอ้วนเขาลืมช่วงเวลาเครียดเขาไปเลย อย่างน้อยเขาผ่านไป1 ชั่วโมงแล้วค่อยกลับเข้าบ้านรู้สึกว่ามันเป็นการผ่อนคลาย แล้วทำให้เขารู้สึกสบายใจ แล้วก็สตาร์ทที่จะทำอะไรใหม่ๆเกิดไอเดียใหม่ๆจากไอ้บ่อปลาที่เราเลี้ยงนี่ นะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณครูมดมาก
ครับ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากแล้วผมว่าได้แลกเปลี่ยนได้ความรู้จากครูมดด้วยวันนี้หลายเรื่องเหมือนกันครับเดี๋ยวจะไปปรับใช้ เพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับผม
ครับครับ
ยังไงก็ขอบคุณครูมดมากครับผมขอบคุณคร
ขอบคุณครับด้วยความยินดีคัรับขอบคุณครับสวัสดีครับ
บขอบคุณครับ EP ต่อไปจะเป็นใครฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คลิป ที่ผมนำเสนอนะครับยังไงฝากนักเลี้ยงทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์แฟนเพจให้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ผมสัญญาว่าจะพยายามหาความรู้ แล้วก็ประสบการณ์ ทุกท่านไปเที่ยวชมการเลือกปลา เยี่ยมบ้านนักเลี้ยง หลายๆอย่างที่เกี่ยวกับ ปลา Koi มานำเสนอนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง ถ้าดีที่สุดเลยนะครับกด Subscribe ให้ผมด้วย เป็นกำลังใจหน่อยครับ ขอบคุณครับผม